เหลือ 26M จาก 6,000M stream เราโหดเกินสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อย bot ผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน cloud phone มือถือที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ MVP ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่า แต่สเปคสูงกว่า 3 เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด TTICCC โลก Chain Action มันแรงแปลกๆ เหมือน bug ผมว่าแปลกๆจริงว่ะ43,000เลยเหรอ แม่ง bug แล้วเราจะมาโชว์ stream จะดีเหรอ คุณใช้ไปก่อนไหม โลกธนูมีธนูแล้วเนี่ยจากเท่าไหร่นะถึง150M เป็น 43,000M เลยเหรอ280 เท่าเลยเหรอ เฮ้ย เออว่ะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้สูง เป็นไปได้สูงปรี๊ด โอ้โหแม่ง 100%กับ 0.55 โอ้โห เฮ้ยหกเท่าไหร่วะ โอ้โห ตัวกระจอกมากนะผมอะ 6,000M เออ Triangle Shot 25M เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยแล้วมาบอกคุณแล้วคุณไม่ใช้เองแล้วคุณสลัด คุณมาบอกทำไมแล้ว เดี๋ยวก็มาโดนเดี๋ยวก็โดนแล้วเดี๋ยวก็แม่งบะลิไม่เอาแล้วไอเวนบะลิมันตัวดีชอบมาดูเนียนๆเท่ามันควรจะประมาณ6เท่าวะ 23M แปลกจริง 23 กับ 6,300 280 เท่าอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้อ่ะ280 เท่าบ้าเปล่า ถ้าเราเอา1,800หาร300คือจริงๆมันควรจะต้องแรงกว่าประมาณ6เท่าเนาะอันนี้2ยังไงก็ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางเลย โอ้ตายแล้ว น่าจะ bug ผมว่าค่อนข้างสูงเลย Rogue แม่ง bug ตลอดเลย มัน bug บ่อยมาก Rogue อะตั้งแต่ไอ้ Rogue ที่ผมไปก๊อป ไอ้ skill ไอ้ Acidify Soul ไม่มี cooldown อะเออโอ้โหแม่งใช้อย่างมันเลย อัปเดตบาร์แม่งไปโมไฟล์ไปโมโค้ดตัวไหนก็ไม่รู้ เรียบร้อยไม่เกี่ยวกับเงาด้วยแล้วเปิดเมื่อกี้ผมใส่เงาเบาลงถอดเงาแรงขึ้นมันไม่ควรจะถึงครับ อย่างแน่นอนนะวันนี้ก็แก้แล้วถ้ามันบั๊กอย่างนี้นะเป็นไปได้ครับก็เห็น stream แล้ว
A few moments later.
มันแก้ยังครับแก้เร็วขนาดนั้นมันยังไม่ได้ปิดอัปเดตเลยนะคุณดับเบิลบี โลกอะนะบ้านะมันต้องมีจดหมายสิ เฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะ บ้าน่ะ10 วินาที เท่านั้นเหรอ เหลือ 2,600 เหลือ 26M จาก 6,000M เฮ้ย stream เราโหดเกิน
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เจ็ดโ stream เราโหดไปเรียบร้อยจาก 6,000 เหลือ 20 เพื่อนๆเราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมถามก่อนผมละเมอปะเนี่ยเฮ้ยตื่นอยู่ปะวะเดี๋ยวก่อน เชดโลเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเดี๋ยวฝันไปวะเมื่อกี้คือฝันไปอ่ะ 6,000M อ่ะเมื่อกี้ผมอ่าน damage ผิดเหรอ เพื่อนๆเห็นเหมือนผมปะวะ หรือผมละเมอ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ ไม่ถึงนาทีนึงอ่ะครึ่งชั่วโมงผม test กระต่ายเลเวล90ตัวเดิม ชุดเดิมเลย composite longbow 24M จาก 6,000 ไอเวนมาลิ ไวเกิน damage มันต้องประมาณเนี้ยไอเชดโดจดหมายไม่มีด้วยอ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อ แก้แบบเนียนกริบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ไวเกินเพื่อนๆดูใน stream ผมได้เลยย้อนหลังไปครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมนั่ง test กระต่ายแล้ว90ตัวนี้ ตัวเดิม ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยยิน Chain Reaction ปับ damage เบาลงหายไป200เท่าเหมือนฝันน่ะน่ากลัวจัดช่องเรา มะลิมันดูอยู่แล้วครับแต่ผมไม่คิดว่ามันจะแก้เร็วขนาดนี้ผมว่าเผลอๆไม่ใช่มะลิด้วยนะ ผมว่ามันเป็นแบบ คือถ้าเป็นมะลิมันจะต้องไปเวียข่าวผมว่ามันไม่น่าใช่มะลิมันน่าจะเป็น ทีม dev เลยแหละเอาจริงๆ จดหมายเข้าแล้ว <laughs> Chain Reaction จดหมายมาแล้ววะปรับก่อนจดหมายมาวะหรือจะเชื่อ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ